ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พระไตรปิฎกออนไลน์ เล่มที่ 32-3 หน้า 154 ถึง 156 พระสุตตันตปิฎก ขุนทกนิกาย อประธาน 4 กุณฑทานวรรค หมวดว่าด้วยเรื่องพระกุณฑทานะ ลำดับที่ 3 มหากัจจายตนะเถราปทาน พระอรหันต์ลำดับที่ 34 ในพระไตรปิฎก พระมหากัจจายตนะเถระประกาศประวัติในอดีตชาติของตนกล่าวว่า พระเจดีย์คือวิหารที่ประทับ ชื่อปทุมะ ของพระผู้มีพระภาคผู้เป็นที่พึ่งพระนามว่าปทุมุตตระ ข้าพเจ้าให้ทำแผ่นศิลาไว้ภายใต้แล้ว ใช้ทองคำไล้ทาแผ่นศิลานั้น และได้กั้นฉัตรซึ่งทำด้วยรัตนะแล้ว ถือพัดวาลวีชนีพัด ถวายพระพุทธเจ้า ผู้เป็นเผ่าพันธุ์ของสัตว์โลกผู้คงที่ ภุมมเทวดา คือเทวดาผู้อาศัยอยู่บนดิน มาประชุมกันทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ในครั้งนั้น ด้วยหวังว่าพระศาสดาจะตรัสผลแห่งการกั้นฉัตรซึ่งทำด้วยรัตนะ พวกเราจะฟังพระศาสดาตรัสเรื่องนี้ทั้งหมด จะพึงเกิดความร่าเริงอย่างยิ่งในศาสนาของสัมมาสัมพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคผู้เป็นพระสยมภูมิ ประทับนั่งอยู่บนอาสนะทอง แล้วมีหมู่ภิกษุห้อมล้อม ได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า เราจะพยากรณ์ผู้ที่ได้ถวายอาสนะที่ทำด้วยทองและกั้นฉัตรซึ่งทำด้วยรัตนะ ท่านทั้งหลายจงฟังเราเถิด ผู้นั้นจักเป็นจอมเทพครองราชเทวสมบัติ 30 กัป แผ่รัศมีไป 100 โยชน์โดยรอบ จะเกิดเป็นมนุษย์โลก เป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระนามว่าปภัสสระ จะเป็นผู้มีเดชแผ่ไป ผู้นั้นได้เป็นกษัตริย์ส่องสว่างไป 8 ศอก โดยรอบทั้งกลางวันกลางคืน เหมือนดวงอาทิตย์อุทัยฉะนั้น ในกัปที่ 100,000 นับจากกัปนี้ไป พระศาสดาพระนามว่าโคดม ตามพระโคตรทรงสมภพในราชสกุลโอกากราช จะอุบัติขึ้นในโลก ผู้นั้นถูกกุศลมูลตักเตือนแล้ว จะจุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตมาเกิดเป็นบุตรของพราหมณ์ มีนามว่ากัญจนะ ตามโคตร ภายหลังเขาออกบวชแล้วจะสำเร็จนะเป็นพระอรหันต์ ไม่มีอาสวะ พระโคดมผู้ส่องโลกให้โชกช่วง จะตั้งเขาเป็นเอตทัคคะ เขาจะตอบปัญหาที่ถูกถามอย่างย่อโดยพิสดาร และเมื่อตอบปัญหานั้นแล้ว จะทำอัธยาศัยให้เต็มได้ คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด อภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล
13 พระมหากัจจายนะ หรือพระสังกัจจาย เอตทัคคะในทางผู้อธิบายความย่อให้พิสดาร และได้เป็นพระอรหันต์ เกิดในตระกูลพราหมณ์กรุงอุชเชนี ศึกษาพระเวท เป็นศิษย์ของอสิตดาบสแห่งเขาวินชัย
สวัสดีค่ะ